ครับผม ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC แล้วก็เพื่อนช่าง ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามา รับชม ช่องช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม วันนี้นะครับ ช่างกบจะพามาซ่อมคลาส D นะครับเป็นคลาส D 4 Channel นะครับผม อันนี้สำหรับขับกลาง mid low แหลมได้นะครับผม <coughs> ขับเบสก็ได้นะครับแต่10นิ้วแม่เหล็ก เล็กสุดน่าจะเท่าไหร่156นะที่จำได้ก็ขับได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากจะเน้นแหลมแหลมกลางกลางแหลม mid low นะครับ <coughs> ของยี่ห้อจอนนี่นะครับผมคลาส D รุ่น DC003 Pro นะครับผม มีหลายตัวนะครับพอดี <coughs> FC ส่งมานะครับมีอยู่3จังหวัดนะครับผม3จังหวัด 3-4 จังหวัดนะครับผมส่งมาเมื่อเช้านี้เนี่ยครับ ส่งมาเมื่อเช้านี้1 2 3 4 1 2 3 4 5 5 ตัวตัวนี้ พี่เขาส่งมานานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เช็คก็ตามคิวพอดี คิวเมื่อเช้านี้ อ๋อ อันนี้เช็คไปแล้วยังไม่ได้บอกแก เช็ครอเช็คอะไรตัวนี้เช็คไปแล้วนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ เช็คไปแล้วยังไม่ได้บอกนะครับ เป็น AB หมุนนะครับผม แต่อีก4ตัวกับ5ตัวบนโต๊ะตัวนี้อันนี้ ยังไม่ได้เช็คมาเมื่อเช้านะครับ3จังหวัดนะครับ4จังหวัดนี้นะครับผม พอดีไอ้ตัวนี้ รีบนะครับรีบนิดนึง จะ รีบก็คืออยากจะรู้ราคานะครับ จะได้ซื้อใหม่หรือว่า จะซ่อมนะครับผมก็เลยให้เช็คก่อน พี่แกรีบอยู่อันนี้อยู่สตูลนะครับอยู่ภาคใต้ แล้วก็ อาการ มาเมื่อเช้านี้ช่างกบลองแล้วล่ะลองแล้วครับลองทุกตัวแล้วว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ยังไม่ได้เช็คภายในนะครับผมยังไม่ได้เช็คข้างในเรามาแกะดูพร้อมกันนะครับผม อันนี้3 4 3 4เสียงไม่ออกนะครับ พี่เขาบอกว่า3 4เสียงไม่ออกนะ ที่นั่นที่3ที่4นะครับอ่ะเรามาแกะกันดูเลยครับ ดูกันนะครับว่า เป็นอะไรครับ แกะดูข้างในกัน ท่านไหนที่อยากจะส่งซ่อมส่งมาได้นะครับคุยราคา ไม่ซ่อมไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าโอ้ย ราคานี้เดี๋ยวขอซื้อใหม่ได้ไหมได้ครับ ทุกอย่างนะครับที่เป็นพวกอินเวอร์เตอร์เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์เครื่องอินเวอร์เตอร์นอนนา power นะครับ power class D class AB นะครับ มันมีรู้สึกจะมี class D ตัวหนึ่ง เป็นของ Angle ยี่ห้อ Angle นะครับ ตัวเล็กๆ ส่งมาได้หมดพวกบอร์ดตู้เย็นบอร์ดเครื่องซักผ้าได้หมดนะครับตีราคาแล้วก็นี่ ถ้าบอกไม่ซ่อมก็คือไม่เป็นไรหรือจะซื้อใหม่สั่ง ซื้อใหม่บอร์ดใหม่ได้นะครับช่างกบก็ มีให้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะ ส่งมาซ่อมนะครับสำหรับ FC สำหรับช่างมือใหม่ก็ลองหัดซ่อมดูนะครับผมจะได้เป็นช่างที่มีประสบการณ์ที่เก่งต่อไปนะครับ ส่วน FC อยากจะเรียนรู้ก็ต้องขอมีพื้นฐานนะครับ ขอมีพื้นฐานดีๆ เรียนรู้กันได้ทุกคนนะครับ นี่ครับไส้ในโอ้โมมาแล้วครับ <coughs> สีเหลือง สีเหลืองออยเลย นะครับใส่คาปลา C coupling C อะไรมั่ง C filter ตัวนี้ ฟิลเตอร์ โอ้ ฟิลเตอร์นะครับอันนี้ระบบอันนี้ชุดจ่ายไฟนะครับ <coughs> นี่เป็นชุดจ่ายไฟ1 2 3แล้วก็มีไดโอดรู้สึกจะ work จะโอเคอยู่นะครับเป็นของจอนนี่ ยี่ห้อจอนนี่นะครับผม ไฟมันจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับไฟพวกนี้ก็เหมือนทั่วๆไปแหละครับคลาสเหมือนคลาส AB นะครับ MOSFET ภาคจ่ายไฟนะครับ <coughs> ส่วนขดพวกนี้เป็นขด low pass นะครับ class D นะมันต้องมีขด low pass ตรงนี้ กรองความถี่สูงให้เหลือแต่ความถี่เสียงนะครับผมเอาความถี่ เขาเรียกคลื่นพาหะหรืออะไรเนี่ยที่เป็นความถี่สูงนะครับกรองลง ground นะครับเหลือแต่ความถี่เสียงออกไปนะครับเป็นคลื่นหยักๆลูกภูเขา ความถี่สูงเอาออกนะครับเป็นสี่เหลี่ยม <coughs> เรียกคลื่น ขด low pass นะครับฟิลเตอร์ทำงานร่วมกับ C นี่ครับ C Channel 3 channel 4ไม่ออกเราจะวัดยังไงเดี๋ยวขอแกะไอ้เครื่องนี้ออกนะครับแกะบอร์ดออกมาเลยนะครับ <coughs> น่าแกะยากน่าดูเปล่าตัวนี้ สึกมันมีไอ้นี่ไม่เคยแกะด้วย แกะได้ไหมเนี่ย อ๋อออกได้อยู่ครับนี่ อุ้ยโอ้โห ทำแสลงเลย <coughs> ออกมาอยู่ครับจับไว้ก่อนเดี๋ยวกระเด็นกระดอนเข้าตา เข้าตาไปเท่าไหร่ล่วง โดนกระจก แกะง่ายนะครับเคยแกะของ เขาเรียกยี่ห้ออะไรอะรุ่นอะไรล่ะเป็นคลาสดีนะครับคลาสดีแต่ไม่ใช่ขับเบสนะครับ อะไรนะเป็นกาเทียโอ้ยโคตรแกะยากเลยครับยี่ห้อกาเทีย ระวังหักด้วย ยี่ห้อกาเทียนะเคยแกะโอ้ย มันทำมาแบบซะแน่นอะ เนี่ยดันนี้ไม่ได้นะครับ คือดันแล้วมันไม่ออกทำยังไงก็ไม่ออกจนไอ้ตัวล็อกเนี่ย แบบไอ้ข้างในมันง้างแล้วง้างออกยากนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มสิบเก้า นะครับผม ทำงานพอดี ถ้ามีงานเยอะงานแบบจริงๆมันก็ไม่เยอะครับมันไม่ทันทำไม่ทัน คือมันมา สองเครื่องเนี้ยถ้าเจอเครื่องยากมันก็ พอเครื่องตัวใหม่เข้ามา งานสองงานนี้มันก็เหมือนไม่ทันเลยครับ มันไม่ได้ว่าเยอะอะไรมาก ไม่ทันมากกว่านะครับ อ่ะแกะอย่างนี้แล้วก็มาดูตรงนี้ เหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยม เจองานยากก็โอ้โห ทำไปเหอะ2 วัน 3 วันงานใหม่เข้ามาก็ ทำให้แบบมันไม่ทันนะครับ เราก็ต้องไปเคลียร์งานที่มันคล้ายๆกับว่ามันง่ายกว่านะครับ งานที่มันง่ายกว่า ถึงแม้ว่าจะรัดคิวก็ช่างงานมันง่ายมันทยอยออกเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยเหมือนดินพอกหางหมูงานมันเหมือนงานเยอะนะครับ จริงๆมันก็เรื่อยๆนะครับมันไม่ได้เยอะเรื่อยๆเรื่อยๆพอไอตัว ทำก่อน หน้าตัวเก่าตัวใหม่จะเข้ามามันไม่ทัน ก็เลยกลายเป็น เหมือนงานเยอะนะครับ บางคนโอ้ยเครื่องซ่อมเต็มร้านเลย <laughs> เครื่องซักผ้าทีวีที่ไหนได้ งานทำไม่ออกแล้วงานใหม่เข้ามามันล้น ก็เลยเหมือนงานเยอะ งานเยอะแยะเลย เยอะแยะอะไร งานทำไม่ทัน ช่างกบจะมีเรื่อยๆนะครับมีเรื่อยๆไม่ได้เยอะ เจองานที่มันยากมันก็เลยอย่างนี้แหละเหมือนที่พูดนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ แบบคลิปวิดีโอจะยาว <coughs> ต้องขออภัยนะครับ พอดี อาจจะมีเสียงคอกๆแคกๆนะครับผม เพราะอะไรเพราะว่า รู้สึกจะเป็นภูมิแพ้จะหายากนะครับเป็นหวัดเป็นอะไรนะครับ อากาศก็เปลี่ยนบ่อยยิ่งเป็นภูมิแพ้นี่มันยิ่งหายากนะครับ ก็ท่านไหนที่เป็น FC หรือเพื่อนช่างนะครับก็รักษาสุขภาพ กันด้วยนะครับ ระวังนะครับโควิดก็ไม่ใช่ซาแล้วนะครับไม่ได้ซานะครับรู้สึกว่าจะมีอยู่แถวบ้านช่างกบก็มีคัตเตอร์ แต่คนละจังหวัดข้ามกันนะครับไม่ใช่ว่ามันซานะครับมันยังมีอยู่ ก็ถอดน็อตพวกนี้ออกนะครับ จะมีน็อตข้างบนนะครับ แล้วก็มีแผ่น ไอ้นี่ปิดนะครับ ออกมาส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสายกราว แล้วก็เป็นแบบดึงออกมาเลยนะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ นี่ รู้สึกมันใช้อันนี้ติดเหมือนแบบ ของคอมพิวเตอร์ เพราะว่ามันทำมาแล้วปกติมันจะซิลิโคนสีขาวอันนี้ซิลิโคนสีดำๆเหมือนของคอมพิวเตอร์ ก็ดีไปอีกแบบนะครับ <coughs> นะครับไอสีไม่รู้เบอร์อะไรเดี๋ยวดูเบอร์ ลงข้างล่างนะ มาดูกันนะครับผม นี่เป็นเบอร์ IC เบอร์นี้นะครับ พอดีมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับ เป็นเบอร์ IC เบอร์อะไร TDA 8920 CTH อันนี้ คูณ2 220 วัตต์นะครับ2 Channel น่าจะ Channel ละ110 วัตต์นะครับผมตัวนี้ถือว่าราคา แพงอยู่นะครับตัวละ200 ขึ้นนะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่เกรด ช่างกบเคยซื้อมาจำไม่ได้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าจะเช็คก่อนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ช่างกบซื้อมาแบบดีๆ คือราคาแบบดีเลยก็คือประมาณ260 บาท หรือ 270 บาท พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าเกรดดี แต่ถ้าอยู่ 200 บางทีก็ <coughs> ต่ำ ถ้าอยู่ประมาณ 200 หรือ 220 เคยซื้อมาใช้แล้ว ดังแป๊บเดียว <laughs> ขายไม่ได้เลยครับ เคยซื้อเกรด200 250 ขึ้นอ่ะ 250 260 <coughs> เดี๋ยวมาวัดดูนะครับ ว่า IC ตัวไหนมันเสียนะครับ มันมีปัญหา จริงๆจับดูอย่างนี้ก็พอรู้นะป้อนไฟก่อนนะครับผม มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับป้อนไฟก่อนแป๊บหนึ่ง <coughs> มันจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ <coughs> ติดแล้วครับสีเขียว นะจะวัดด้วยมิเตอร์นะครับด้วยมิเตอร์ คือเราเปิด Data Sheet ดูเลยนะครับว่า อะไรนะ ว่าไอตัว IC ขามันอยู่ตรงไหนมั่ง เปิด Data Sheet เบิ่งดูเลย
เกลือใส่
ขา 24 นะครับไฟตัวนี้ประมาณ 25 ไม่เกิน 30 โวลต์นะครับ รับได้ ขา 24 ขา 23 ไอขา 24 ลบ ขา 23 บวก แล้วก็ขา 14 นะครับ ขา 14 บวก VDD P1 แล้วก็ <coughs> ขา 3 นะครับ ขา 3 VDDA วัดตามนี้นะครับ มันก็ได้อยู่แล้วล่ะครับไฟ แต่ ไอ้ตัวนี้ ง่ายๆ ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงนะครับ มันจะสร้างความถี่ออกมาเลยครับ เป็นความถี่เป็นพันออกมาเลยนะครับ ออกมาก่อนวัด ขาที่เท่าไหร่ มันจะมีขา 21 ใช่ไหมล่ะ นี่ output 2 แล้วก็ output 1 ขา 16 นะครับ เดี๋ยวช่างกบจะมาวัดดู <coughs> input เท่าไหร่ input มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวดู input จะมี 4 5 แล้วก็ 8 9 นะ 4 5 8 9 นะครับ จริงๆไฟมันก็น่าจะจ่ายอยู่แล้วแหละ <coughs> อ๋อวัดด้วยมิเตอร์ก็ได้นะครับ วัดด้วยมิเตอร์ก่อนนะวัดเป็นความถี่นะครับผม วิธีการวัดนี้ครับ ก็จับนะเดี๋ยวก่อนอื่นก็มาดูไฟก่อน ว่าขาในตัวไหนเป็น ground ตัวไหนเป็นไฟลบนะลองเทียบตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้บวก ครับจิ้มดูอันนี้ลบนะครับลบ25ตัวนี้ บวก25 <coughs> ตัวนี้เป็น ground นะครับตรงนี้ mark เลยเส้นนี้เป็น ground หรือจะไล่ดูก็ได้นะครับผม ช่างกบจะวัดด้วย เป็นความถี่นะครับวัด output มัน เท่าไหร่อ่ะ16กับ21เนาะ เราหน้าฝั่งนี้ มันจะมี mark ตรงนี้นะครับ mark ตรงนี้ มันจะเป็น mark จะมี mark ของมันอยู่แล้วอยู่ตรงนี้เราก็นับเพราะมันมี mark ตรงนี้ก็คือ1 1 2 3 4 5 6 12แล้วนะ13 14 15 16 16ขานี้นะครับนี่338K นะครับนี่คือความถี่มันออกมานะครับความถี่มันประมาณนี้นะครับ <coughs> class D พวกนี้จะความถี่ประมาณนี้นะความถี่นะครับความถี่ประมาณนี้เพราะว่าความถี่จะสูงนะครับ สูงเพราะมันสามารถปรับความถี่พวกแหลมพวก กลางได้ดีนะครับผม ถ้าเบสนี่ไม่เท่าไหร่นะครับเสียงนะครับถ้าเบสนี่อยู่ประมาณไม่เกิน200 250 260อ่ะโอเคนะครับแต่ถ้าเบสโดยตรงเลยประมาณ100อยู่ประมาณ 100K ไม่เกิน180อ่ะถือว่าเบสสุดๆเลยนะครับเบสแน่นมากตัวนี้ ดูความถี่ขาย21นะครับ ป้าบเข้าให้นี่นะ338มาดูตรงนี้ดูตัวนี้ด้วยนะครับวัดนี้เลยก็ได้นะครับ เห็นไหมตัวนี้ไม่มีความถี่นะครับมัน49เฮิร์ตซ์นะครับ ไม่มี ปุ๊บ IC เบอร์นี้ไม่มีขา21ก็ไม่มีนะครับไม่มี ถือว่า IC ตัวนี้มีปัญหานะครับ ความร้อนจะมีทุกตัวตัวนี้ก็มีความร้อนตัวนี้ก็มีความร้อนเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ซิงค์นะครับแต่เราดูไม่ออกนะครับ คือยังไงมันก็ต้องเกี่ยวกับ IC อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงโดยมากนะครับผมมาดูคลื่น ความ เป็นคลื่น <coughs> เป็นพันนะครับมาดูพันนะครับเดี๋ยวเขาคีบ ใช้ตัวนี้ คีบก่อนนะครับ มันจะได้ง่าย เราจะเช็คด้วยมิเตอร์เข็มดูนะครับ ส่วนมากช่างกบจะใช้แบบ สโคปแล้วก็ดิจิตอลนะครับเข็มยังไม่เคยใช้นะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม ดูความถี่กัน นะครับตรงนี้เลยนะ วางอย่างนี้ก่อนเพราะมันเป็นโครง <laughs> โครงไม่เหมือนเขา <coughs> ทับไอ้นี่อีก ขอซูมใกล้ๆแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ จะเห็นรูปคลื่น มองไม่เห็นอีก อันนี้ดีกว่านะแค่เห็นรูปคลื่น เห็นรูปคลื่นก็พอแล้ว เพราะว่าความถี่มัน300กว่านะครับความถี่300กว่า สายไปไหนแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับเวลามันจะสูงไป เพราะว่าไอตัวรู้สึกเมมความจำจะเต็มหน่อย ยังไง คีบยากจังไอตัว นะครับ คีบตรงนี้แล้วก็วัดตรงนี้ นะครับความถี่ออกมา339นะครับความถี่จะประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้ออกนะออกเหมือนกันนะครับ <coughs> ส่วนมาดูฝั่งนี้ขา16ไม่มีนะครับมีแต่ไฟออกมาด้วย ไฟนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะ ไม่มีความถี่ถ้ามีความถี่อย่างนี้ถือว่า มันออกมาคือว่าปกติแล้วครับ ดูขา4ขา5สิ ขา5ขา6หรือเปล่า1 2 3 1 2 3 4 3 4 5 8 9 8 9 10 11 8 9 10 11 12 8 9 อินพุตวัดไม่ได้นะครับมันต้องมีสัญญาณเสียงเราวัดมันจะเป็นคลื่น ความถี่เสียงนะครับวัดได้คือถ้า IC มันใช้งานได้ นะครับ สมมติว่าเราเปลี่ยน เอ๊ะทำไมเสียงออกแค่ channel เดียว คือมันมี2 channel อยู่ในนี้ใน IC ออกแค่ channel เดียวแล้วก็ใช้ scope วัดหรือเป็นมิเตอร์ลองใช้ไอ้นี่ดูวัดดู มันจะมีคลื่นความถี่ออกมาจน พันออกมานะครับลองใช้ไอ้ตัวดิจิตอล หรือว่าเป็นตัวนี้วัดดูนะครับมันจะเป็นยังไง ไม่เคยวัดนะครับ <coughs> ส่วนมากช่างกบจะใช้แบบ ที่เห็นเป็นรูปคลื่นหรือว่าเป็น เดี๋ยวนี้มันถูกๆนะครับ scope แล้วก็มิเตอร์ดิจิตอลมิเตอร์ที่วัดความถี่ได้นะครับ มันถูกๆทุกวันนี้นะครับ ส่วนมากความถี่พวกนี้จะไม่เพี้ยนหรอกครับขอให้มันมีความถี่ออกมา300กว่า K นะครับถือว่าใช้ได้แล้ว ลูกคลื่นมันจะได้เปล่าไม่รู้ ลองวัดดู โอ้ได้ครับได้ เอาพัน ตั้ง AC นะครับ AC ได้นะครับ นี่ดูตัวนี้ ออกมาไหม ไม่มีเห็นไหมครับไม่ได้เห็นไหม ขา16นะครับเทียบ ground นะครับขา16ขา21นี่ไม่มีเห็นไหมครับตัวนี้มีนะครับเห็นไหม ลุกขึ้นมันออกมาตีปื๊ดเลย นะครับตั้งเป็น AC ก็ได้ ลอง DC สิ มันมาไหมไม่น่าจะมีนะ DC เพราะว่าความถี่เป็น AC DC โอ้มีนะครับ นึกว่าไม่มี เอ๊ะทำไมมันเป็น <coughs> มันไม่ได้เป็นไฟ DC ออกมา อ๋อมันเป็นความถี่สูง โอเคโอเคประมาณนี้แหละครับได้ครับแต่ตัวนี้ตั้ง AC ก็ได้ DC ก็ได้มันจะตีสุดเลยนะครับจะตั้งเป็น1,000 โวลต์ก็ตีสุด นี่ครับ อันนี้มีไหมดูสิ เอ๊ะทำไมมันมี DC ออกมาอ๋อนี่ไง นี่มันมี DC ออกมานี่ครับ นี่ครับคือเสียใช้ไม่ได้ฝั่งนี้ไม่มี DC แต่ฝั่งขา16มี DC ไฟ DC ออกมาด้วย จริงๆเราตั้งที่AC ก็ได้นะครับ DC ก็ได้แต่ว่ามันจะตีเต็ม speed แต่ไอตัวนี้ไฟมันตีกลับไฟลบออกลำโพง channel ที่3แล้วก็ channel ที่4ไม่มีไฟนะครับ ก็รู้แล้วว่าราคาเท่าไหร่นะครับแล้วมี IC มันเสียจริงๆนะครับไม่มีปัญหาไม่มีไม่ใช่ไม่มีปัญหาคือเช็คแล้วนะครับจะได้เสนอราคาลูกค้านะครับว่า เท่าไหร่ซ่อมตัวนี้ไม่ คือถ้าเกรดดีๆก็ซ่อมไม่แพงครับก็ซ่อมไม่แพง แต่ตัวมันจะถูกแต่ว่าราคามันก็เกือบครึ่งอะครึ่งของ ประมาณครึ่งหนึ่ง เลยครึ่งนิดๆนะครับสำหรับแล้วแต่เกรด IC นะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มา เช็คแนวทางนะทำแนวทางในการเช็คเล็กๆน้อยๆนะครับผม เผื่อช่างอยากจะเช็คอยากจะ มีเทคนิคอาจจะเทคนิค จะไม่เยอะนะครับแต่ก็ประมาณนี้ครับผม ก็คงต้องจบคลิปนะครับแนวทางเช็คเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม มีอะไรทักถามกันมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผม สงสัยอะไรครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบสวัสดีครับ